ว้าว
เย้
เย้ วันนี้พี่ม้งจะมีเรื่องที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกๆคนได้ฟังกัน ซึ่งทุกคนเนี่ยจะต้องอยากฟังเรื่องนี้มาก นั่นก็คือข่าวเมาส์ดารา <laughs> ไม่ใช่ ไม่มีใครตบมุกให้เลย วันนี้มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะมาแนะนำก็คือเคล็ดลับการทำ portfolio นั่นเอง วันนี้เนี่ยมีแขกรับเชิญคนหนึ่งที่เขาแบบว่าติดตั้งแต่รอบ portfolio เลย นั่นก็คือคนนี้นี่เอง
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อ thank you ค่ะ
ฮะขอบคุณพี่พี่มันไม่ทำอะไรเลยมันเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ชื่อเล่นชื่อ thank you จริงๆค่ะ
อ๋อชื่อเล่น thank you นึกว่าอยู่ๆมาขอบคุณว่าเอ้พี่มันทำอะไรให้ไม่ทำอะไรเลยชื่อ
ค่ะ
thank you
ใช่ค่ะ
อันนี้คือพอร์ตของ thank you
ใช่ค่ะ
คนเดียวกันปะเนี่ย
คนเดียวกันค่ะ มันดูมาไกลเหรอคะพี่
ฮะไม่ได้มาไกลมาแค่นี้เองเนี่ยนั่งบินมอเตอร์ไซค์มาก็ถึงแล้ว อันนี้เราเป็นเด็ก TCAS รุ่น 63
ใช่ค่ะ ยื่นที่ธรรมศาสตร์ค่ะ เป็นคณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
อ๋อพอร์ตเราก็เลยเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
ใช่ค่ะ
และทีนี้เนี่ย portfolio ที่ thank you ทำเนี่ยเวลาส่งไปที่มหาลัยเนี่ยมันหนาไหมมันต้องทำกี่หน้า
ไม่หนาค่ะ เพราะว่าถ้าเนื้อหาจริงๆ ไม่นับรวมสารบัญคำนำแล้วก็ปกหน้าหลังเนี่ย ก็แค่ 10 หน้าค่ะ หลักๆก็จะมี part ประวัติส่วนตัวค่ะ part การศึกษากิจกรรมแล้วก็เกียรติบัตรค่ะ แต่ว่าของเอกภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะต้องเพิ่ม standardized test ขึ้นมาค่ะ เพราะว่าต้องยื่นผลคะแนนวัดระดับทางภาษาด้วยค่ะ
อะไรนะ
standardized test ค่ะ
Standardized Test
<laughs> มันเป็นผลสอบวัดระดับทางภาษาอังกฤษค่ะ ก็อย่างที่มทเนี้ยค่ะ ก็จะรับเป็น IELTS TOEFL TU-GET ประมาณนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือเราต้องไปสอบแยกของเราเองเพื่อมาส่งใน
ใช่ค่ะ
portfolio นี้ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างนี้เกณฑ์ในการยื่นพอร์ตเข้าไปในเอกอิงของเราเนี่ยเขามีกำหนดอะไรไว้ไหม
มีค่ะ ก็จะมีทั้งคะแนนขั้นต่ำของ standardized test เกรดเฉลี่ยค่ะ GPAX ขั้นต่ำก็คือ 3.00 ค่ะ แล้วก็จะยังมีเกณฑ์เพิ่มเติมอื่นๆค่ะ อย่างเช่น ถ้าเป็นเด็ก 64 เนี่ย ทางเอกเราจะไม่รับเด็กนานาชาติในรอบพอร์ตค่ะ แต่สามารถยื่นได้ในรอบที่ 3 แล้วอย่างเนี้ยค่ะก็จะเป็นรายละเอียด
อ๋อ
ซึ่งแต่ละปีเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ ก็ให้น้องๆไป ตาม
ติดตาม
เพจคณะดีกว่าค่ะ
เพราะเขาจะอัปเดตให้เรื่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะ เพจคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้เลยค่ะ
สะกดอย่างนี้เลย
ประมาณนี้เลยค่ะ <laughs> ใช่
ประมาณนี้เดี๋ยวขึ้นให้อีกทีหนึ่ง เรารู้แล้วว่าเกณฑ์การจะยื่นพอร์ตเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้าง
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยพี่มงจะเป็นตัวแทนของน้องๆที่แบบอยากรู้ว่าถ้าจะต้องทำพอร์ตเนี่ยมันจะต้องมีการเตรียมตัววางแผนหรือว่าจัดการใช้โปรแกรมอะไรยังไงอย่างเงี้ยพี่ต้องมาถามเคล็ดลับจากน้องแตงกิ้วแล้วแหละ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ยินดีเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ดูหน้าปกก่อนเลยอย่างนี้ก่อนที่เราจะเริ่มทำพอร์ตเนี่ยเรามีการแบบ วางโครงสร้างพอร์ตเราหรือว่าออกแบบดีไซน์
ก่อนอื่นนะคะเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะเอาอะไรไปใส่บ้างอย่างปี 63 เนี้ยเอกอิงของมทเปิดรับรอบพอร์ตเป็นปีแรกก็รีบไปหาผลงานกับกิจกรรมที่ทำค่ะโชคดีว่าตัวเองเนี่ยเป็นเด็กกิจกรรมตั้งแต่แรกอยู่แล้วเลยไม่ต้องรีบไปทำกิจกรรมเพิ่ม
อืม อ
ทีนี้พอเรารวบรวมแล้วเราก็มาคัดเลือกอีกทีนึงค่ะเพราะว่าพอร์ตเนี่ยจำกัดแค่10หน้าเท่านั้นเพราะว่า10หน้ามันน้อยมากอะค่ะก็เลยเลือกเฉพาะอันที่สำคัญสำคัญจริงๆเข้ามาใส่ไปในพอร์ต
ื ม แต่ว่าพี่มีเป็นคนทำกิจกรรมเยอะมากมี
ค่ะ
ผลงานแบบ50ชิ้นแต่ว่ามันกำหนดได้แค่10หน้าพี่สามารถย่อไฟล์เล็กๆๆๆๆแค่50ชิ้นได้อยู่หน้าเดียวนี้ได้ไหม
ใช่ค่ะ เอาจริงๆก็ไม่ควรนะคะเพราะว่าแบบ
เขาก็จะไม่เห็นความเด่นอะไรเลยถูกไหม
ใช่ค่ะอาจารย์จะมองไม่เห็นแล้วก็กิจกรรมในระดับโรงเรียนหรือระดับจังหวัดอะค่ะหลายๆคนได้ไปเข้าร่วมอยู่แล้วก็พยายามเลือกที่แบบเด่นๆขึ้นมาดีกว่า
อืม อืมให้มันอย่าง น้อยๆแต่ว่าคุณภาพ
ใช่ค่ะ
โอเคเลือกข้อมูลที่เราจะเอามาใส่แล้วปุ๊บเรามาแยกประเภทเสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปก็คือ
เหมือนหาแนวทางว่าพอร์ตของเราเนี่ยจะออกมาเป็นประมาณไหนสีที่ใช้หรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะตอนนั้นหนูสนใจคณะศิลปศาสตร์ของหลายมหาลัยค่ะก็เลยเลือกว่าไปหามาว่าสีประจำคณะของแต่ละที่เป็นยังไงบ้างแล้วก็เอามาใส่ในอันนี้ค่ะ
อืม อ๋อ พอเราใส่สีประจำคณะเข้าไปมันทำให้เหมือนว่าเรามีความอยากที่จะเรียนที่นี่จริงๆเหมือนมันเป็นการสื่อสารเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยเด็กคนนี้อยากมาเรียนนะการดีไซน์ของเราอะเราใช้โปรแกรมอะไร
ใช่ เป็น Canva ค่ะเป็นเว็บไซต์เว็บหนึ่งที่เขามีแบบฟรีกับแบบที่ต้องเสียเงินซื้อเราก็เลือกใช้แค่แบบฟรีค่ะเขาก็จะมี element ต่างๆที่สำเร็จรูปอะค่ะให้เรามาเลือกใช้ได้เลย
อืมอืม มันเป็น template
ใช่ก็จะมีทั้งแบบ
ต่าง
template แล้วก็มีเป็น element เล็กๆน้อยๆอย่างของหนูอันเนี้ยค่ะไม่ได้ใช้ template แต่ว่าก็จับวางจับวางแล้วก็เปลี่ยนสีเอาแค่นั้นค่ะ
ๆแต่ว่าดูสวยดูดีดูแพงมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะแล้วก็แบบไปหา emo ข้างนอกมาใส่
เพราะว่าเออ อ๋ออันนี้ก็เราไอ้พวกนี้มันคือไม่ได้มีในโปรแกรมถูกไหมอีโม
ไม่มีค่ะ คือมันจะมีเป็นบางอัน แต่ว่าถ้าอันไหนเราอยากหาเพิ่มก็ไป search ตามแบบ Google แล้วก็หาในเว็บฟรีโหลดมาใช้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ๋อแล้วเราก็มาแปะได้ในโปรแกรมของเขาได้เลย
ใช่ค่ะ อัปโหลดไฟล์ได้
อ๋อ หน้าปกเนี้ยมันมีความสำคัญยังไงบ้างในการที่เราแบบดีไซน์
สมมุตินะคะ ถ้าเกิดเป็นเล่มอย่างเงี้ย เวลายื่นพอร์ตอะกรรมการเขาก็จะเอาพอร์ตมาวางวางวางใช่ไหมคะ หรือว่าถ้าเป็นไฟล์ก็จะดูเหมือนกัน
อืม
เขาจะดูจากปกก่อนค่ะ การที่ทำให้หน้าปกเราน่าสนใจอะก็จะดึงสายตากรรมการ ความสนใจกรรมการได้ในระดับหนึ่งเลย
เหมือนทำยังไงก็ได้ให้พอร์ตของเราอะน่าดูที่สุด
ใช่ ดึงดูดตาที่สุด
ในเหมือนอยู่ในร้านหนังสือมี shelf วางเยอะๆเยอะๆๆแล้วแบบคนจะต้องเลือกไปหยิบของเราก่อนอันแรก
อ่ะใช่ค่ะ
งั้นเขียนว่าหยิบของหนูคนแรก
ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆ
ไปดูหน้าอื่นกันบ้าง หน้านี้คือเป็นคำนำเหรอ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วคำนำในพอร์ตอะเราไม่จำเป็นจะต้องทำเหมือนคำนำรายงานก็ได้เราอาจจะเป็นข้อความที่เราต้องการบอกกับกรรมการที่มาตรวจพอร์ตก็ได้เช่นกันค่ะ
อ่า
หนูก็เลยใส่เป็นคำพูดของหนูไป ก็หลักๆก็ประมาณแค่ว่าพอร์ตเล่มนี้ค่ะ ก็ทำขึ้นเพื่อแบบอยากให้เห็นความเป็นตัวของเรา แล้วก็แบบว่าความอยากเข้าที่นี่คณะนี้ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็มี quote สั้นๆเป็นของตัวเองว่าแบบ
อืม
ฉันเลือกธรรมศาสตร์และฉันหวังว่าธรรมศาสตร์เนี่ยจะเลือกฉันกลับมาเหมือนกัน
อ้าวขอคะแนนหน่อยแบบเรียกคะแนนเล็กๆน้อยๆจากคำนำ
ใช่ค่ะอ้อนนิดนึง
ได้สารบัญ
สารบัญค่ะ
ครับ
หลักๆก็จะมีโปรไฟล์ค่ะ ก็เป็นประวัติส่วนตัวเป็นการศึกษา
ไฟล์ อืม
กิจกรรม แล้วก็เป็นเกียรติบัตรค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นผลคะแนนสอบค่ะ
โอเค มาที่ประวัติของเรา
แต่ละคนนะคะจะใส่ไม่เท่ากัน บางคนอาจจะใส่ข้อมูลมาก ข้อมูลน้อย แต่ของหนูเนี่ยก็เลือกใส่แค่แบบสั้นๆ ไม่ต้องมากก็ได้ค่ะ เพราะรู้สึกว่าบางข้อมูลน่ะ กรรมการเขาดูไปเขาก็ไม่ได้ใช้ทำอะไร
ใช่ ยิ่งใส่ตัวหนังสือเยอะมันยิ่งทำให้ความน่าอ่านมันน้อยลง
ใช่ค่ะก็เลยเลือกมาอย่าง
เนาะ
Talent อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลือกที่จะใช้เป็น emo แทนที่จะใช้เป็นการพิมพ์เขียนเอาค่ะ
อืม นะมันก็จะได้ไม่น่าเบื่อมันมีลูกเล่นพอเป็น emo อย่างเงี้ยมันสื่อสารรู้เลยว่าความสามารถของเราเนี่ย เป็นเจ้าของร้านดนตรีเพราะว่ามีกีตาร์
ไม่ใช่ค่ะ
เอาไม่ใช่เหรออ้าวนี่ไม่ใช่แม่ค้าเหรอ
ไม่ใช่ค่ะพี่ ไม่ใช่ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องของการพูดค่ะ แบบเคยเป็น
อ๋อ
MC ในโรงเรียน
นึกว่าแม่ค้าแล้วก็แบบว่าอ๋อมีแบบว่าโอ้ยดูดวงเหรอ
มี
เออดูดวงเหรอดูดวงเป็นเหรอโอ้ยดูผ่านอะไรดูผ่านอะไร
ดูดวงเป็นนิดหน่อยค่ะ ใช่ค่ะ ไพ่ยิปซีค่ะ
ไพ่ยิปซีอุ้ยไหนเดี๋ยวหลังไมค์แล้วขอดูหน่อย
ได้ค่ะ
ในหน้าประวัติอย่างเงี้ยมันควรจะมีอะไรที่เราต้องใส่บ้าง
ก็หลักๆก็เป็นพวกชื่อนามสกุลเนี่ยแหละค่ะ ชื่อเล่น
อืม
วันเกิดอะไรพวกนี้ก็ใส่ไป อันนี้ก็ใส่มอตโต้เข้าไปค่ะเป็นแบบคติประจำใจเล็กๆน้อยๆ
อ่า
คิดว่ากรรมการอาจจะเห็น personality ของเรามากขึ้น
เนาะอันเนี้ยที่สำคัญเลยคือ personality เพราะว่าถ้าใส่ประวัติเฉยๆมันก็จะเห็นแค่ก็ชื่ออะไรชื่อเล่นวันเกิดวันเดือนปีเขาคงไม่เอาวันเดือนปีเราไปดูเช็คดวงเช็คอะไรหรอก
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่า personality เนี่ยมันทำให้อ๋อเด็กคนเนี้ยเหมาะกับเรียนที่นี่ไหม
คิดว่าใน part โปรไฟล์อะค่ะ เป็น part ที่ต้องใส่รูปที่แสดงความเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดอย่างรูปข้างล่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็ดูอองอองติงตองนิดหน่อยอะค่ะ แต่ว่าก็ใส่ไปเขาจะได้เห็นว่าเออเราก็ไม่ได้คนจริงจังขนาดนั้นอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า เสื้อผ้าเราจริงจังแต่ว่า action เราแบบว่าขี้เล่นเออแล้วถ้าเกิดน้องๆบอกว่าพี่เปียงเกี้ยวขา
ใช่ ใช่ค่ะ
น้องลิ้นเป็นอะไรอ่ะ
ต้องขนาดนี้เลยนะคะ
แรงเกี้ยวขาหนูอ่ะหนูไม่รู้จะใส่อะไรเลยหนูแบบคติประจำใจหนูก็ไม่มี talent หนูก็ไม่มีหนูใส่ได้แค่ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแค่เนี้ยค่ะอืม
เราอาจจะใส่งานอดิเรกทั้งที่เกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับคณะที่เรายื่นก็ได้ค่ะ มันน่าจะแสดงความเป็นตัวของตัวเราออกมาให้มากขึ้น
อืม อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าของโปรไฟล์ก็จะเป็นเหมือนเป็นข้อมูลแรกที่เขาจะได้รับรู้เกี่ยวกับตัวเราทำให้แบบว่าเขาอยากสนใจที่จะดูต่อในหน้าถัดไป ซึ่งก็คือเป็นเส้นทางการศึกษาของเรา
ใช่ค่ะทำเป็นเหมือนไทม์ไลน์ค่ะว่าแบบเอาแค่ตั้งแต่ช่วงประถมพอค่ะประถมขึ้นมามัธยมต้นมัธยมปลายว่าแบบเรียนที่ไหนโครงการอะไรเพราะว่าหนูอยู่โครงการพิเศษด้วยค่ะ
มันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะสถานีรถไฟฟ้าที่แบบว่าเป็นสถานี station
อ่าใช่ประมาณนั้น
ก็ มันก็เป็นลูกเล่นอีกนิดนึงที่ทำให้ไม่น่าเบื่อแทนที่จะ list ว่า 1 เรียนที่โรงเรียน A เรียนโรงเรียน B โรงเรียน C มันก็จะแบบธรรมดาไปอันนี้ก็แบบเอ้ยคนนี้มันแบบมีความครีเอทีฟ
เอาจริงๆใช่ไหมคะคือหนูไม่ได้คิดขนาดนั้นเลย
เนี่ยพี่คิดให้พี่คิดแล้วน้องเอาไปทำด้วยรู้เปล่า
Good idea ค่ะ
Good idea น้องบอกว่าค่ะเดี๋ยวหนูจะไปรีบแก้ให้มหาลัยอีกรอบนึงค่ะทำเป็นแบบเส้นรถไฟฟ้าก็ได้
ก็ปังอยู่นะคะ
ป้าย รถเมล์ก็ได้ activity ต่างๆ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็เป็นเหมือนกิจกรรมคิดว่าใหญ่ในระดับของเราแล้วอะค่ะ <laughs> คิดว่าอันเนี้ยน่าจะดึงมาใช้นะ ก็จะเป็นเรื่องของแบบว่าได้รับเลือกให้เป็นประธานสภานักเรียนหรือว่าได้ไปเข้าร่วมพวกกิจกรรมระดับประเทศอะค่ะก็ใส่ลงไป
เกี่ยวไหมว่าพอเราเป็นเด็กกิจกรรมในโรงเรียนเนี่ยจะมีโอกาสติดในรอบ portfolio มากกว่าคนที่ไม่ทำกิจกรรมเลย
รอบ portfolio เนี่ยค่ะเปิดมาเพื่อเด็กกิจกรรมก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะเหมาะกับเด็กกิจกรรมมากกว่าแต่ถามว่าถ้าเราไม่ค่อยได้ทำกิจกรรมเนี่ยยื่นได้ไหมก็ลองยื่นดูได้ค่ะเพราะว่ายังไงอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็น่าจะต้องร่วมกิจกรรมสัก2-3กิจกรรมอยู่แล้วอะค่ะ
รอบ portfolio มันทำให้ต่อให้ผลการเรียนเราไม่ได้ดีเท่าคนอื่นแต่ว่าถ้ากิจกรรมเราเด่นตัวตนเราชัดเจนมันอาจจะเข้าไปสู่ในคณะที่เหมาะกับเราก็ได้เลย
ใช่ค่ะแต่ประเด็นก็คือห้ามลืมว่าแต่ละคณะมีเกรดขั้นต่ำเท่าไหร่ด้วยค่ะ
ก็อย่าทิ้งละกันอย่าทิ้งว่าฉันจะทำพอร์ตจะไม่ได้เรียนหนังสืออะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
ต้องทำเกรดด้วยนิดนึงอันนี้ก็ยังเป็น activity อยู่
ใช่ค่ะ
เนาะ
คือส่วนใหญ่แล้วเขาจะแนะนำให้ใช้ของช่วงมปลายใช่ไหมคะ แต่ว่าของหนูมีช่วงกิจกรรมช่วงมต้นที่รู้สึกว่าเออมันเกี่ยวกับเอกที่เราจะยื่นก็เลยอ่ะใส่ไปหน่อยละกัน
อืม
ดีกว่าเราไปเอากิจกรรมอื่นที่ไม่เกี่ยวแล้วมาใส่
เนาะก็พยายามคัดเลือกที่มันเกี่ยวข้องกับคณะที่เราจะส่งไป
ใช่ค่ะ
นี่ไม่จบเคยกิจกรรมเยอะมากกิจกรรมหน้าหนึ่งนี่ประมาณ10รูป
10รูปแต่ว่าไม่กี่กิจกรรมค่ะ
<laughs>
<laughs> ใส่กิจกรรมพวกจิตอาสามีบริจาคเลือด
บริจาคเลือด
มีไปทำค่ายด้วย เพราะว่ามหาลัยเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการแค่เด็กที่กิจกรรมดีผลงานเด่น แต่เขาก็ต้องการคนที่เหมือนว่ามีจิตอาสาแบบเข้าไปจะไปช่วยอะไรมหาลัยบ้างประมาณนี้ค่ะ
ก็คือทั้งความสามารถแล้วก็เรื่องของจิตใจด้วย
ใช่
แล้วก็ขอหวังว่าอันนี้ส่งผลบุญจากการบริจาคเลือดจะส่งผลให้เราติดที่นี่
ใช่ค่ะก็ท่องไว้ทุกวันค่ะสาธุบุญสาธุบุญ
น้องๆบอกว่าไปบริจาคเลือดบริจาคเลือดถ่ายรูปไปหน่อยถ่ายรูปไปหน่อยเป็นเกียรติบัตรผลงานต่างๆที่เราได้รับมา
<laughs> ไม่ใช่ การใส่ก่อนใส่หลังอะค่ะเกียรติบัตรต้นๆก็จะเป็นเกี่ยวกับระดับใหญ่ๆหน่อยอย่างระดับประเทศระดับภูมิภาค ประมาณนั้นค่ะแล้วก็ค่อยๆไล่ลงมา เป็นระดับจังหวัดระดับโรงเรียน
ก็คือ the best ก็คืออันบนก่อน
ใช่ค่ะ
ให้คนเห็นก่อนเลยปึ๊บปึ๊บ This is me. This is my story. This is my portfolio. เออ
จริงๆ อันนี้เป็นแค่ปกหลังค่ะ แล้วหนูอะไม่รู้จะใส่อะไรก็อ่ะคิดคำแบบว่าลิเกลิเกหน่อยแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ
ไม่ได้เก อันนี้ปกหลังเขากำหนดว่าต้องมีปกหลังหรือว่าเราอยากใส่เพื่อให้มันดูแบบจบด้วยความสมบูรณ์
เราอยากใส่ค่ะ ก็เหมือนหนังสือหนึ่งเล่มอะค่ะ เรามีปกหน้าแต่ไม่มีปกหลังมันก็ยังไม่สมบูรณ์อยู่ดี
เหมือนถ้าเกิดเราจบด้วยผลงานมันก็จะแบบห้วนๆแห้งๆแต่ถ้าเราจบด้วยอย่างเงี้ยมันดูเหมือนแบบจบบริบูรณ์เหมือนแบบ
ใช่
เนี่ยแหละคนนี้พร้อมแล้วที่จะมาเรียนที่นี่หรือ
จบด้วยความสดใส
แบบว่าพร้อมแล้วนะคะ
อ๋อเปล่าค่ะ จริงๆ หนูก็ไม่รู้จะใส่รูปอะไร
Thank you ในฐานะที่เป็นคนที่ติดตั้งแต่รอบ portfolio เลย มีเคล็ดลับอะไรอยากจะแนะนำน้องๆไหมว่าต้องทำยังไงควรจะใส่อะไรลงไปเพื่อให้ติดในรอบแรก
อย่างที่เน้นย้ำค่ะ ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปให้ได้มากที่สุด แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ ถ้าเกณฑ์หรือว่าคุณสมบัติที่เขาต้องการขั้นต่ำคืออะไรเราอย่าต่ำกว่าขั้นต่ำนั้นนะคะ ก็คือมันคือเกณฑ์ถ้าเราไม่ผ่านเกณฑ์เขาก็จะไม่รับพิจารณาค่ะ
อ๋อ
มันน่าเสียดายตรงนี้
ก็ทิ้งเลยเนาะถ้าเกิดเกณฑ์ขั้นต่ำถึงแล้วปุ๊บก็ใส่ความตัวเองเข้าไปเล่าเรื่องตัวเองออกมาให้น่าสนใจแล้วพอผลบอกออกมาแล้วว่าได้ผ่านมันนำไปสู่ขั้นตอนไหนต่อ
ใช่ ก็อย่างของมทค่ะ คือถ้าเราผ่านจากพอร์ตแล้วเนี่ย ก็จะเป็นสัมภาษณ์ต่อค่ะ อย่างปี 63 จะนัดไปสัมภาษณ์ที่มหาวิทยาลัยเลย แต่ว่า 64 เนี่ยจะเป็นออนไลน์ค่ะ
อ๋อเพราะว่ามันจะไม่เจอตัว
ใช่ เป็นโควิดไงคะ ก็เลยแบบเจอไม่ได้
เล่าบรรยากาศตอนเราสัมภาษณ์ก่อนว่าเราตื่นเต้นไหมเราเตรียมตัวยังไงในการไปสัมภาษณ์
ตื่นเต้นมากค่ะ แบบกดดันมาก ช่วงเตรียมตัวก็คือขอให้ครูที่โรงเรียนช่วยค่ะ เขาก็จะให้ครูชาวต่างชาติมาช่วยสัมภาษณ์ แล้วก็ได้ติดต่อกับครูสมัยม.ต้นค่ะ ที่ตอนนี้เขากลับประเทศไปแล้วเงี้ยแล้วยังพูดคุยกันอยู่ เขาก็คอยช่วยซ้อมสัมภาษณ์ให้
อ๋อซ้อมก่อนแล้วก็ออกสัมภาษณ์ภาษาอังกฤษด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเอกอิงอะค่ะ ก็เลยเป็นภาษาอังกฤษล้วนไม่พูดภาษาไทยเลย
อืม
แต่ถามว่าอาจารย์ที่เป็นคนสัมภาษณ์เราจริงๆเนี่ยก็เป็นคนไทยหมดค่ะ
เป็นคนไทย
ใช่ อย่างปี 63 เขาก็จะมีห้องเก็บตัวกับห้องสอบสัมภาษณ์ ห้องสัมภาษณ์ก็จะแบ่งเป็น 5 โต๊ะค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงเลยว่าใครจะได้โต๊ะไหน ความยากง่ายก็จะต่างไปขึ้นอยู่กับอาจารย์แต่ละท่านค่ะ
เราเจอคำถามไหนที่เรารู้สึกว่าโอ้เออ
คือตอนแรกเขาถามก่อนเกี่ยวกับคอร์ส syllabus ค่ะว่าแบบเหมือนเขาอยากรู้ว่าเราอะไปทำการบ้านเกี่ยวกับเอกนี้มาไหม เขาก็ถามว่าเราชอบวิชาอะไร แล้วทีนี้เขาก็ไปถามคำถามอื่น ถามไปเรื่อยๆ แล้วเขาก็วกกลับมาถามคำถามนี้ใหม่ว่าแบบแล้ววิชาอื่นนอกจากนี้ล่ะ ตอนแรกก็อึ้งค่ะ แต่ว่าก็นึกได้ว่าโอเคเราเตรียมมามากกว่า2วิชาแรก ก็เลยรอดไปค่ะ
นอกจากคำถามเมื่อกี้แล้วที่แบบว่าอุ๊บอับอุ๊บแต่ว่าเราตอบได้
ค่ะ
มันยังมีคำถามประเภทไหนอีกบ้าง
เข้าไปก็ให้แนะนำตัวก่อน แล้วทีนี้พอเราแนะนำตัวเสร็จเนี่ยเขาก็จะเอาข้อมูลจากที่เราแนะนำตัวไปเป็นคำถามถัดๆไปค่ะ
เหมือนถามเกี่ยวกับตัวเรามากขึ้น
ใช่ค่ะแล้วมันจะต่อยอดได้หลายคำถามด้วยนะคะแล้วก็เป็นการทำความรู้จักกันมากขึ้นแต่ว่าจบท้ายเนี่ยจำได้ว่าอาจารย์เขา ให้เราถามกลับค่ะว่าอยากถามอะไรกลับไหม
คำถามเนี้ยน่ากลัวคำถามนี้ส่วนใหญ่เป็นคำถามที่ทุกที่จะมีด้วยนะ
ใช่ค่ะที่คุยกับเพื่อนนะคะก็คือเพื่อนก็จะถามไปเรื่องทุนการศึกษาแล้วเราก็หาข้อมูลมาก่อนว่าเออเราอาจจะโดนเราก็เลยฉีกเราก็เลยบอกว่าเราก็เลยถามอาจารย์กลับไปว่าอาจารย์ทั้งสองท่านสอนวิชาอะไรคะ
เออ
อาจารย์เขาก็บอกชื่อวิชามาใช่ไหมคะแล้วหนูก็เลยตอบกลับไปอ๋ออยากเรียนกับอาจารย์ด้วยจังเลยค่ะ
อืม เห็นไหมเราเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเรียกคะแนนเก่ง
อาจารย์เขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดได้มาเรียนด้วยจริงๆแล้วอาจจะไม่อยากก็ได้นะ
โอ้ย ยิ่ง
แต่ต้องติดก่อน
ต้องติดก่อนแสดงว่าพอเราไปสัมภาษณ์อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะมีการคัดออกอีกไหม
มีค่ะ
อืม
อย่างของปี 64 เนี่ยไม่ทราบจำนวนค่ะ แต่ว่าของปี 63 ถ้าจำไม่ผิด มีคนติดสัมภาษณ์ทั้งหมด 51 คน และคัดจริงๆ เหลือแค่ 15 คนค่ะ
โห
ใช่ เพราะประกาศรับรอบพอร์ตแค่ 15 ช่วงห้องเก็บตัวค่ะ อาจารย์เขาก็จะมีเป็นบอกไว้ก่อนเลยว่าเปอร์เซ็นต์คะแนนเนี่ยแบ่งเป็นยังไง หลักๆก็คือจะแบ่งเป็น portfolio 60 คะแนนและอีก
อืม
40 คะแนนคือสัมภาษณ์ล้วนๆ
อืมอืมอืม
ซึ่งสิ่งที่เขาต้องการวัดจากการสัมภาษณ์ก็คือเป็นทักษะการฟังพูดค่ะ
คำถามสุดท้ายอ่ะที่เขาจะให้เราถามกลับอ่ะมันเรียกคะแนนได้เยอะเหมือนกันนะ
เหรอคะ
เหมือนพี่เคยไปฟังมาฟังพอดแคสต์มาเขาบอกว่าเวลาเขาดูคนอ่ะเขาจะไม่ได้ดูที่การตอบคำถามเขาดูที่การตั้งคำถามของเรา
อื ม
มันวัดคนได้จริงๆสุดท้ายให้พี่ thank you เนี่ยให้กำลังใจถึงน้องๆหน่อยที่อยากจะเข้ามาติดในรอบ portfolio ตั้งแต่รอบแรกเลย <laughs> เพราะว่าไม่อยากจะไปสู้รบในอีกรอบอื่นๆแล้วอะไรเงี้ย
ก็อยากให้ทุกๆคนมีความกล้าค่ะ กล้าที่จะได้ลองยื่นเอาผลงานของเราที่เราตั้งใจทำมาเนี่ยยื่นไปในแต่ละมหาวิทยาลัย แค่เรากล้าที่จะส่งเนี่ยเราก็เหมือนชนะไปครึ่งหนึ่งแล้วค่ะที่เหลือก็แค่ไปรอลุ้นกันว่าเขาจะถูกใจเรามากน้อยแค่ไหนค่ะ
อืมอืม อ่ากล้าไว้มั่นหน้าไว้ก่อนอย่างอื่นไม่เป็นไรเออ
ใช่ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนค่ะ
ใช่ เรากล้าทำเขาก็กล้ารับก็ได้นะบางที
<laughs>
<laughs> ขอบคุณคุณพี่ thank you มากนะครับแล้วก็หวังว่าน้องๆก็จะได้ไอเดียได้แรงบันดาลใจในการแบบว่ามีความกล้าที่จะทำ
ขอบคุณค่ะ
portfolio แล้วนะครับแล้วก็หลังจากนี้อยากให้พี่มงเนี่ยพาใครมาแนะนำมาพูดคุยก็ลองมาคอมเมนต์บอกได้นะแล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ บ๊ายบาย